สองคนหนึ่งมีคนหนึ่งใต้คนหนึ่ง
อ๋อครับ
ไอ้ ก็เลยว่าเอ้าไว้ไหนมันก็เป็นหลานตาตัวหลานปู่ว่าก็เลยว่าพอแล้วก็แล้วมันเป็นร่างจางหายไปนะ
ร้านปู อ๋อ
ที่เจ้าพ่อได้บอกกันไปหลายปานนั้นก็เลยว่าเอ้า
อืม
เป็นไหนก็เลยว่าถามแม่อยู่ว่าแม่ว่าอัน
อืม
ต้องไป วัด ไว้อยู่น้ำบ่
ครับครับ
ก็เลยว่าเออเอา
เทื่อหนึ่งเทื่อสองเทื่อสามไปนี่ละ
อ่า
ครับ
ทำไมเป็นเทียสองเทียสาม
ขอให้ผ่านเทื่อแรกนี่ละ
ผ่านเรื่อยๆนะ
<laughs> ก็หวังไว้ว่าอีซั่นละแม่ครับผม เฮาก็ไปตามธรรมชาตินี่ล่ะเทื่อแรกบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเทื่อที่สองที่สามไปเฮาก็ เฮ็ดไปเรื่อย
แต่ว่าก็ ม่นต์คาถาอยู่ว่าให้อันนี้
ๆอ่า
อยู่ดีมีแห้ง
ครับ
ว่า
ความสุข
นั่งถ่ายอยู่บันไดทั้งพี่อยู่อำนาจอยู่
อ๋อนั่งถ่ายอยู่บันไดติ
อ่า
อ๋อ แม่ก็สำบายดีอ่ะแม่ส่งเสียงหน่อย
จ้ะพ่อ
อ่า
ก็
จ้า
นอนทั้งวันเลย
<laughs>
เยอะๆพักผ่อนได้ละ
พักผ่อนเยอะๆนะ
ครับผม
มันจะมีอะไรมันจะคิดอะไรหรอก
ละ
ครับ
ตามธรรมชาติทั้งหลายสบายมาเพราะยัง
ครับผม
เดือนพฤษภา รถก็ขึ้นบ้านใหม่
ครับ
ว่าก็เลยว่าเออเอาตั้งเสียนะครับตั้งรอบ
อ้าวก็คือ
มีหยังดักสบายดีสบายดี
ครับพ่อสบายดีแข็งแรงเนาะ
ก็ดีแข็งแรง
ครับผม
คือพ้นผ่าน อุปสรรคไปโดยดี
สาธุ
หลานได้มาเกิดเนี่ยอยากเห็นหน้าหลาน พ่อใหญ่จนว่าฝันว่าอันหลานมาอันนั่งถ่ายอยู่บันได
ครับผม
ว่าให้เอามาเกิดนำอยู่
ครับ ครับผม กับผู้รักผู้ใหญ่อันบรรพบุรุษเฮานั่นล่ะก็มาเกิดได้
เอานั่นล่ะเวียนว่ายตายเกิด
เวียนว่ายตายเกิดกันอยู่นี่ล่ะบรรพบุรุษเฮา ครับผม อ่าโอเคโอเค ตามนั้นล่ะ
เอา ไปก็สิได้มาสองตัวเนาะ
ครับผมครับครับ
ละ
ครับผม
โชคดีสาธุ
สาธุสาธุ เอาแค่นั้นได้ไหมเด้อ
อ่า
ครับผม
เมเดย์
Mayday Story นะครับผม
สตอรี่
เดี๋ยวมีภารกิจเนี่ยเมย์อยากได้ กับข้าวตอนเย็นนะครับผมเป็นอะไรเมย์
อยากกิน
กิน เส้นหมี่ น้ำตกหมู ไม่ใส่ลูกชิ้น หนึ่ง สองคือสับปะรด สามคือสลัดเซเว่น
จำช่วยผมแล้วกันนะ FC
โอเคคุณพ่อบ้าน
โอเค
คุณแม่น้องเต้าหู้นามแฝงฝากชมมาว่า คุณพ่อบ้านน่ารักมาก
โอเคขอบคุณครับ ไปซื้อ กับข้าวเย็นฮะ FC ก็ แอร์หนาวเหรอก่อน อ่ะ ก่อนไปก็เปิด
พ่อพี่เหน่ง ปิดผ้าม่านก่อน
ขอปิดผ้าม่าน ต้องปิดผ้าม่านก่อน
ปิดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ลืมกุญแจ อาหารที่น้องเมย์ทานได้ก็จะเป็นอาหารพวกที่ ห้ามทำให้ท้องแบบว่าเป็นอืดหรือว่าเผ็ดท้องเสียอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2นะครับหลังจากที่เมื่อวานใส่ตัวอ่อนมา วันนี้วันที่2 5 6 7 8 9ประมาณ 3-4 วันก็ได้กลับบ้านแล้วที่พักที่เมย์พักก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับเพราะว่า ห่างจากเซ็นทรัลประมาณ 30 เมตรเอง อากาศข้างนอกก็ร้อนๆนะ30 กว่าองศาแต่ถ้าอยู่ในห้องก็จะประมาณ28 องศา 27 28 พออยู่ข้างนอกก็จะประมาณ30 กว่าเป็นฟู้ดพาร์คมาแป๊บเดียวก็เข้าไปที่ โซนอาหารได้ละ โอเคนะครับมาถึงแล้วนะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวที่น้องเมย์สั่งนะครับร้านนี้ ก็เดี๋ยวถ้าสั่ง ได้ก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็จะไปเอา สับปะรดต่อแล้วก็มี สลัดยังไม่ทันได้ เตรียมตัวเลยเสร็จละ FC โอเคนะครับก๋วยเตี๋ยว โอเค ถูกนะ FC เมื่อกี้เนี่ยเกือบซื้อข้างในละ เดินออกมานะครับ ซื้อ1แถม1อันนี้เป็นของอะไรฮะ
ของ ท็อปเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อของท็อป อ่ะอ๋อแต่ข้างในจะ
แต่ว่ามันเป็นเจ้าของจะเป็นข้างนอกมาแบบนี้แต่ว่าอยู่ในเครือท็อป
อ๋ออยู่ในเครือท็อปเหมือนกัน ตรงนี้นะฮะ
แต่มันจะคนละร้าน
ที่อุดรธานี ซื้อ1แถม1นะฮะนี่ โอ้ อันนี้49 บาท
ใช่ค่ะจะเป็นเซลล์เฉพาะช่วง6 โมงขึ้นไปนะคะ
เซลล์เฉพาะช่วง6 โมง
ใช่
รู้แล้วเดี๋ยวมาซื้อตอนเย็นเดี๋ยวนี่นะฮะ FC ถ้ามาซื้อช่วงเย็นก็หลัง6 โมงก็ได้
หนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อ1 แถม1ถ้าซื้อก่อน6 โมงก็ ราคาปกติราคาปกติ
ธรรมดาค่ะ
เยอะแยะเลยเนี่ย FC นี่นะฮะ โชคดีมาก มาซื้อช่วงหลัง6 โมงนี่แล้วเรียบร้อย ก็อยู่ใกล้เซ็นทรัลนะฮะก็สามารถที่จะ เดินมาซื้อได้แป๊บเดียว เดินเข้าไปประมาณแค่15 นาทีก็ซื้อเสร็จละ เดี๋ยวก็จะเอา กับข้าวไปให้น้องเมย์นะเมื่อกี้โชคดีมากคือมาซื้อหลัง6 โมง พอซื้อหลัง6 โมงเนี่ยทำให้เราได้ผลไม้ในราคาที่ถูกเพราะว่าซื้อ1แถม1นะฮะ จะคิดด้วยว่าถ้าว่าเราพักไกลเนี่ย แล้วเราต้องขับรถออกมา แล้วก็ไปหาที่จอดซื้อของอะไรพวกเนี้ยมันจะลำบากแต่ถ้าว่าเราพักใกล้ๆเราแค่เดินมามันก็สะดวก เดินออกมาแค่30 เมตรครับ FC ก็ถึงที่พักแล้ว จากเซ็นทรัล สะดวกมาก ก็จะพักฟื้นได้ในระยะยาวๆนะ FC <coughs> เดี๋ยวเอาของไปให้น้องเมย์ก่อนนะครับ ก็จะมีอันนึงก็คือที่จะเป็น ที่เซเว่น เป็นสลัด เซเว่นก็อยู่ติดกัน ไม่ไกลมาก เรียบร้อย FC เรียบร้อย FC ภารกิจ complete ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มี สลัด เซเว่น แล้วก็สับปะรด ของน้องเมย์นะผมของผมก็มี ผัดซีอิ๊วหมู แล้วก็สับปะรดก็คงกินด้วยกัน เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็ทานยาแล้วก็พักผ่อนนะฮะ ตรงโซนนี้คนก็ ท่องเที่ยวเยอะฮะ FC ท่องเที่ยวเยอะ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ FC เดี๋ยวของ มาฝากน้องเมย์ เยอะแยะเลย <laughs> ถึงแล้วนะครับ FC
บอกห้องร้อนมากเลยร้อนไหม
ฮะ ร้อนเหรอ
แต่ว่าอุ่นดีนะ
นี่ของเมย์หมดเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ของเมย์หมดเลย
น่ากินมากเลย
<laughs> มีก๋วยเตี๋ยวมีสับปะรด
อ้าวแล้วพี่ไม่กินอะไรเหรอ
ของพี่มี ผัดซีอิ๊วหมูในนี้ แล้วก็เดี๋ยวสับปะรด
อ๋อระวังสับปะรดน้ำ
ตอนแรกเมย์บอกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าลืมว่าต้องสั่งแบบไม่เผ็ด
เพราะว่ามันถ้าเผ็ดมันจะแสบท้อง
แสบท้องแล้วก็จะปวดท้อง ก็เลยเสร็จผมนะฮะ FC นี่เรียบร้อย
เสียดายมากเลย
เมย์บอกเสียดาย ข้าวมันไก่ เมย์เลยได้กิน ซีอิ๊วหมูนะฮะ
เซเว่น
เซเว่นผมได้กินก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ เออก๋วยเตี๋ยวเรือทำไมเขาต้องใส่เผ็ดมาเลยอ่ะ
ปกติเขาก็ใส่พริกนะแต่เราต้องบอกเขาว่าไม่ใส่พริก
หรอ อืม โอเควันนี้ก็เลยจัดการให้น้องเมย์นะ FC
กินไม่ได้นะคะกลัวว่าถ้าแสบท้องแล้วมันมวนท้องเนี่ยมันไปอยู่ใกล้ตรง
อ่า
บริเวณนั้น
โอเคเมื่อกี้ <coughs> ผมไปที่ห้างนะ
อืม
ก็ไปหาสับปะรด
เนี่ย
นี่ เห็นที่นึงเขาขาย80 บาทไซส์นี่แหละ ก็เลยเอ๊ะ ทำไม มันดูราคาเอาการอยู่พอดี
อืม
ก็เลยเดี๋ยวเดินไปอีกที่ดีกว่าไปอีกที่นึงรู้เปล่าเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
จาก80 บาท
อืม
เหลือเนี่ย จาก60 บาทตอนเนี้ย
อืม
49 บาท
อืม
ก็เลยโอ้โหได้ของถูกแล้ว
หนึ่งแถมหนึ่งด้วยปะ
แล้วเขาวิ่งมาเลยเขาบอกพี่พี่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
อืม
ถ้าหลัง6 โมงเย็น
อืม
เออก็เลยจัดมาเลยจ้า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเท่ากับอันเนี้ย20 บาทเอง
เราต้องซื้อผลไม้ตอน6 โมงเย็นแล้วมาแช่เย็น
ใช่หลัง6 โมงเย็นเขาบอกว่าทุกอย่างที่นั่นนะคือหลัง6 โมงเย็นก็คือจะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
เป็นของฟาร์มอะไรนะฟาร์มจริงใจอะไรสักอย่างเนี่ย
ตลาดจริงใจ
ตลาดจริงใจนะครับ
เวลาหนูมาเซ็นทรัลอุดรหนูก็ไปซื้อผลไม้ที่ตลาดจริงใจ
อืม ก็ โอเคเลยเพราะว่าตอนแรก
แล้วก็มีสลัดนะคะ
มีสลัด
มีอะไรต้องกินผัดซีอิ๊วพี่เหน่ง
อืม
คือซื้อสับปะรดเพราะว่าอ่านในเน็ตอะเขาบอกว่ามันไล่ลม มันก็เลยเอามากิน
อืม อืม